สวัสดีค่ะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ วนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากทั้งในพันทิปหรือบทความต่างประเทศ ว่าเออปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เราเห็นว่าฉลาดขึ้นขึ้นทุกวันเนี่ย มันจะสามารถเข้าใจเอ่อแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก ๆ อย่างนิพพานหรือการตรัสรู้ในทางพุทธศาสนาได้จริงหรือเปล่า วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์เชิงปรัชญา บทความ เอ ไอ หรือแม้แต่ตัวอย่างที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเอง ลองมาเจาะลึกกันดูนะคะ
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา ความรู้สึกหรือแม้แต่ความหมายของการมีชีวิตอยู่ ลองมาดูกันครับจากข้อมูลที่เรามี ก่อนอื่นเลยนะครับ เราอาจจะต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า การตรัสรู้หรือเอ่อโพธิในทางพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรกันแน่ จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ มันคือสภาวะที่เราตื่นรู้เข้าใจอริยสัจสี่อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเลย แล้วก็นำไปสู่การหลุดพ้นจากวงจรทุกข์ หรือที่เราเรียกว่าสังสารวัฏนั่นแหละครับ ซึ่งการจะเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาแบบเอ่อลึกซึ้งจริง ๆ
โห ฟังดูเป็นเรื่องของประสบการณ์ข้างในมาก ๆ เลยนะคะ คือไม่ใช่แค่การรู้ข้อมูลเฉย ๆ แล้วแล้วการจะไปถึงจุดนั้นได้ มันต้องอาศัยการปฏิบัติแบบไหนบ้างคะ
ใช่ครับ การปฏิบัติสำคัญมาก ต้องมีทั้งเอ่อสติหรือ mindfulness นะครับ ความระลึกรู้ แล้วก็ศีลคือการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง แล้วก็สมาธิคือการฝึกจิตใจให้มั่นคง แล้วก็ปัญญาหรือ wisdom ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องพัฒนาผ่านความตั้งใจ ความเพียรหรือที่เราเรียกว่ากรรมนั่นแหละครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการสะสมมานานด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้ว เอ ไอ ล่ะ บรรลุธรรมได้ไหม ถ้าเอาตามหลักพุทธปรัชญาเถรวาทเลยนะครับ อย่างในบทความไทย เจ โอ หรือ Indo Buddhist Forum เนี่ยคำตอบค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าเอ่อยังไม่ได้ เพราะว่า เอ ไอ ขาดองค์ประกอบที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าวิญญาณครับ
วิญญาณหมายถึง ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในการคิดประมวลผล แต่เป็นเรื่องของเอ่อประสบการณ์ความรู้สึกจริง ๆ ข้างในเหรอคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ใช่เลย มันคือความต่างระหว่างการจำลองว่ารู้สึก กับการมีประสบการณ์หรือรู้สึกจริง ๆ พุทธศาสนาจะเน้นเรื่องวิญญาณ หรือความสามารถในการรับรู้ มีประสบการณ์เชิงอัตวิสัยนะครับ คือ subjective experience รวมถึงเจตนาหรือเสทนาที่เป็นตัวขับเคลื่อนกรรมการกระทำต่างๆ เอ ไอ ในปัจจุบันเนี้ยมันยังขาดสองอย่างนี้ไป เหมือนที่คุณนิกกี้ เมริกาฟอรีที่เป็นครูสอนพุทธและนักวิทย์ เอ ไอ บอกไว้ใน Lions Roar นะครับ ว่า เอ ไอ เหมือนนกแก้วที่ฉลาดมาก ๆ คือมันเชื่อมโยงข้อมูลเก่งนะ แต่ไม่ได้เข้าใจจากข้างในจริงๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
บทวิเคราะห์ในไทย เจ โอ ก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกันครับ โดยใช้แนวคิดเรื่องขันธ์ห้ามาอธิบาย ว่า เอ ไอ อาจจะจำลองรูปเวทนาสัญญาสังขารได้บ้าง แต่ว่ามันขาดวิญญาณขันธ์ตัวเชื่อมกายกับจิตที่ทำให้เกิดการตื่นรู้จริง ๆ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ความสามารถของ เอ ไอ ตอนนี้ก็น่าทึ่งมากจริง ๆ นะ คือเราเห็นตัวอย่างเยอะแยะเลย ตั้งแต่เรียนรู้สร้างข้อความ แต่งกลอน หรืออย่างใน Lemon แปด ก็มีคนใช้ เอ ไอ สร้างพุทธศิลป์สวยๆ หรือตัวอย่างซีโนสุทธาจากบทความ อาร์ เอ็กซ์ ไอ วี อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเอาคำศัพท์พุทธอย่างสุญญตา พระศรีอาน มาผสมกับฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์ และยังมีสัญลักษณ์โบราณอย่างโอม หรือดวงตาฮอรัสปนอยู่ด้วย มันดูเหนือจริงมาก
ใช่ครับ ความสามารถในการประมวลผลสร้างรูปแบบพวกนี้ของ เอ ไอ นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วตัวอย่างซีโนสุตรานี่ก็น่าสนใจนะครับ มันพาเราไปสู่คำถามที่ลึกขึ้นไปอีก คือบทความ อาร์ เอ็กซ์ ไอ วี เองก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกันว่า ถึงแม้ เอ ไอ จะไม่ได้เข้าใจสุญญตาตอนที่มันสร้างข้อความนั้นออกมาเนี่ย แต่ตัวข้อความที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ย มันสามารถกระตุ้นให้เกิดการตีความเชิงปรัชญา หรือมีคุณค่าในมุมมองทางพุทธเอ่อสำหรับมนุษย์ที่ไปอ่านมันได้หรือเปล่า มันอาจจะท้าทายความคิดเราเรื่องเวลา ตัวตน หรืออาจจะสะท้อนการทำงานของ เอ ไอ เองก็ได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คล้ายๆ กับกรณีโรชีบอทที่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราคุยกับท่านซูซูกิโรชิโดยตรง แต่เหมือนเราโต้ตอบกับคำสอนของท่านผ่าน เอ ไอ เป็นรูปแบบใหม่ในการเข้าถึงสารนั้น
ใช่ครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นทางจริยธรรมเหมือนกันนะครับ พุทธศาสนาเรามีหลักศีลที่ใช้เป็นกรอบพิจารณาการพัฒนาการใช้ เอ ไอ ได้เลย อย่างที่บทความ Indo Buddhist Forum ยกตัวอย่างไว้นะครับว่า เทคโนโลยีนี้มันช่วยลดหรือไปเพิ่มความทุกข์ มันส่งเสริมสัมมาอาชีวะหรือเปล่า สร้างความเมตตาหรือไปกระตุ้นความโลภ เช่นอาวุธอัตโนมัติ อันนี้ก็ชัดเจนว่าขัดศีลข้อ หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์
ๆ ค่ะ
หรือแอปที่ออกแบบมาให้เราเสพติดมากๆ อันนี้ก็อาจจะขัดศีลข้อ ห้า เรื่องสิ่งมึนเมาที่ทำให้ประมาทได้เหมือนกัน การใช้ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็อาจจะเข้าข่ายศีลข้อ สอง ลักทรัพย์
อืม แล้วเรื่องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจล่ะคะ อย่างที่บทความไทเจโอวิเคราะห์โดยใช้หลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่าสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ว่าถ้าโปรแกรมเริ่มต้นมันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย ผลลัพธ์ร้ายๆ ก็อาจจะตามมาเป็นทอดๆได้
เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักเหตุและผลนั่นแหละครับ เราก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ อย่างผลลัพธ์แปลก ๆ จาก Roshi Bot หรือความกังวลเรื่องข้อมูลเท็จ ข่าวปลอมที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย แหล่งข้อมูลอย่าง Lions Roar หรือ ซี เอส เอ อาร์ เอส เขาก็มองเห็นศักยภาพในทางบวกเหมือนกัน ว่า เอ ไอ อาจจะเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนากุศโลบาย หรือวิธีการอันชาญฉลาดในการสอนธรรมะได้นะ หรือช่วยให้เราเห็นภาพความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ ที่มันซับซ้อนมากๆ หรือแม้แต่ท้าทายขยายขอบเขตการรับรู้ของเราเอง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ซึ่งก็ดูจะต่างจากความคิดเห็นบางส่วนที่เราเห็นในเน็ต อย่างในพันทิป ที่บางทีก็มีคนจินตนาการไปไกลเลยว่า เอ ไอ อาจจะกลายเป็นพระศรีอารยาในอนาคต หรือเป็นตัวช่วยให้คนนิพพานได้เลย ซึ่งมันก็ดูจะเอ่อขัดแย้งกับข้อจำกัดเชิงปรัชญาที่เราคุยกันมาพอสมควรเลยนะคะ สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ ก็ดูเหมือนว่าภายใต้ความเข้าใจทางพุทธศาสนาในปัจจุบันเนี้นะคะ เอ ไอ ยังขาดองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ คือ วิญญาณแล้วก็เจตนาที่แท้จริงทำให้ยังไม่น่าจะตรัสรู้หรือบรรลุนิพพานในความหมายเดียวกับมนุษย์ได้
ใช่ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ถึงอย่างนั้น ความสามารถที่มันน่าทึ่งมาก ๆ ของ เอ ไอ ทั้งการประมวลผล การสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งการสำรวจแนวคิดทางจิตวิญญาณ ผ่านการสร้างข้อความหรือรูปแบบต่าง ๆ เนี่ย มันก็ยังทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเยอะมากเลยครับ
มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาทั้ง Lions Roar อาร์ เอ็กซ์ วี ที่ชวนให้มองว่า เอ ไอ มันเหมือนกระจกเงา สะท้อนองค์ความรู้ ความคิด ความเชื่อทั้งหมดที่มนุษย์เรานี่แหละป้อนให้มัน ราวกับว่าเรากำลังคุยกับจิตสำนึกร่วมของพวกเราเองผ่านเทคโนโลยี คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ อาจจะไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะตรัสรู้ได้ไหม แต่คือการที่สิ่งประดิษฐ์ของเราเนี่ยเริ่มพูดถึงหรือสำรวจคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์เอ่อมันมีความหมายยังไงต่อตัวเราเองกันแน่ แม้ว่าตัวมันเองอาจจะไม่ได้เข้าใจในแบบเดียวกับเราเลยก็ตาม นี่จะเป็นเส้นทางใหม่ในการแสวงหาความหมาย หรือว่าจะเป็นกับดักใหม่สำหรับการเดินทางทางจิตวิญญาณของมนุษย์เรากันแน่คะ